อดีตแฟนสาวของคิมซอนโฮฟ้องแหลกหลังโดนแฉภาพข้อมูลส่วนตัว ตามขุดรื้อกันจนในที่สุดก็ได้ข้อมูลหลุดออกมาจนได้ว่า ใครคืออดีตแฟนสาวผู้ออกมาแฉคิมซอนโฮ หรือหัวหน้าฮงสุดหล่อพระเอกซีรีส์เรื่องดังเรื่อง Hometown Cha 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 โดยล่าสุดสื่อเกาหลีเปิดเผยว่า ชาวเน็ตในโซเชียลมีเดียของเกาหลีตามสืบจนเจอว่า นางสาวเออดีตแฟนสาวของคิมซอนโฮคือใคร โดยว่ากันว่าที่แท้เธอเคยทำงานด้านวงการสื่อมายาวนานกว่า 10 ปี รวมทั้งมีการเจียระไนประวัติอื่นๆของเธอ รวมทั้งเผยแพร่ภาพส่วนตัวในโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก ทำให้ล่าสุดอดีตแฟนสาวของพระเอกดัง ประกาศดำเนินผู้ขุดคุ้ยเผยแพร่อย่างถึงที่สุด ตัวแทนทางกฎหมายของเธอระบุว่า ในเว็บไซต์ข่าวโซเชียลมีเดียและชุมชนออนไลน์หลายแห่ง มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเธอออกสู่สาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ข่าวลือต่างๆที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง และความคิดเห็นที่เป็นอันตรายคุกคามต่อความปลอดภัยส่วนบุคคลของเธอ ทั้งๆที่เธอเองก็หยุดแล้ว ขณะนี้กำลังประสบกับความทุกข์ทางจิตใจ จนถึงที่สุดยากที่จะใช้ชีวิตประจำวัน เนื่องจากเธอเป็นคนธรรมดาไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ทางเราจึงขอให้การใส่ร้ายต่างๆหยุดลง เพื่อป้องกันอันตรายต่อเธอต่อไป และโปรดงดเว้นการสัมภาษณ์ใดๆ แต่ล่าสุดนี้แฟนๆ ก็ไปส่องมาและบอกว่า เอคนที่ออกมาแฉพระเอกหนุ่มคิมซอนโฮก็ได้ปิดโซเชียลต่างๆของตัวเองหมดแล้ว โดยแฟนๆ กล่าวว่าแฉคนอื่นเสร็จกลัวว่าตัวเองจะโดนแฉกลับหรือเปล่าก็เลยต้องปิดโซเชียลของตัวเอง แต่เรื่องจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอลุ้นวันที่ 25 นี้อีกที ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ